สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มอนาถใจเห็นยายยืนหอบของไร้คนช่วยอาสาเดินไปส่งเห็นสภาพบ้านพูดไม่ออกเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสุดซึ้งเมื่อเว็บไซต์ต่างประเทศรายงานว่าหนุ่มพลเมืองดีรายหนึ่งได้บังเอิญไปเจอกับหญิงชราที่ดูน่าสงสารเดินถือกระเป๋าและข้าวของเต็มไม้เต็มมืออยู่แถวตลาดซึ่งคุณยายท่านนี้พยายามกวักมือเรียกหาความช่วยเหลือจากผู้คนที่เดินผ่านไปมาแต่ก็ไม่มีผู้ใดสนใจแม้แต่น้อยสุดท้ายเขาเลยได้เดินอาสาไปส่งก่อนเห็นสภาพบ้านพูดไม่ออกโดยหนุ่มคนนี้เล่าว่าเขาสังเกตเห็นคุณยายสักพักจากนั้นก็รู้สึกสงสารคุณยายคนนี้เป็นอย่างมากจึงอาสาที่จะช่วยขี่รถไปส่งคุณยายที่บ้านเมื่อคุณยายขึ้นซ้อนมาก็บอกทางไปเรื่อยๆจนมาหยุดที่บ้านหลังหนึ่งคุณยายชี้ไปที่ประตูบ้านซึ่งแกะสลักลวดลายไว้อย่างสวยงามอลังการพร้อมบอกให้เขามาส่งที่นี่เมื่อได้เห็นภาพดังกล่าวหนุ่มพลเมืองดีก็ถึงกับยืนตะลึงก่อนจะถามย้ำอีกครั้งว่าคุณยายให้มาส่งที่หลังนี้แน่ใช่ไหมโดยยายนั้นมีคำตอบเพียงแค่รอยยิ้มและขอบคุณก่อนที่จะค่อยๆเดินไปไขประตูและเดินเข้าคฤหาสน์หลังนี้ไปทั้งนี้หลังจากเรื่องราวดังกล่าวถูกแชร์ออกไปได้มีชาวเน็ตเข้ามาให้ความสนใจและสร้างความฮือฮาอย่างมากหลายคนเห็นแล้วต่างไม่เชื่อสายตาและเข้ามาคอมเมนต์สนั่นอาทิไม่ควรตัดสินผู้คนจากภายนอกคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเรื่องจริงเลยชีวิตคนเราคาดเดาไม่ได้จริงๆคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าคุณยายกำลังทดสอบคุณเป็นต้นขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline.com ขอบคุณค่ะ